สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การเล่นเกม R Planet นะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วนี่ผมก็แนะนำไปว่าหลังจากที่เราเล่นเกม Alien World แล้วนะครับ ให้เรานำการ์ดนะครับ ของเกม Alien World เนี่ยครับ มา stake หรือมาฝากไว้ที่ในเกม R Planet ใช่ไหมครับ คราวนี้คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำการเล่นเกม R Planet นะครับ ก็อันดับเรามาเข้าสู่ตัวเกมมาเลยครับ ก็มาที่ DApp นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ กด R Planet นะครับ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้ กด Login นะครับ เหมือนเดิมนะครับ และเมื่อเราเข้ามาสู่หน้า R Planet แล้วนะครับ อ่ะ คลิปที่แล้วนี่เราผมแนะนำให้ไปที่ Staking ใช่ไหมครับ Staking นี่คือการเราเอาการ์ดหรือเอาสิ่งของอะไรเกมใด ๆ เรามาฝากไว้นะครับ ที่เรามาฝากไว้ที่เกมนี้นะครับเนี่ยก็เกมเครือข่ายนะครับ เราสามารถมาฝากไว้ที่ R Planet ได้นะครับ ซึ่งผลตอบแทนของแต่ละการ์ดแต่ละเกมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอ่ะเหมือนเกมนี้นะครับ ผมมีอยู่การ์ดอยู่หนึ่งใบนะครับ เข้ามาดูมาดูที่ stack มาดูที่ stack เห็นไหมครับ อันนี้ได้สิบนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ได้สิบนะครับ ส่วนอของโคโลบอกของ Alien World นะครับ Alien World อันนี้ได้ ศูนย์จุดสาม นะครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละเกมเนี่ยมันมันมันได้ไม่เท่ากันนะครับ แต่ผมจะให้ดูครับ ถ้าของ R Planet เนี่ยนะครับ มันได้เยอะมากนะครับ เพื่อนๆ ของ R Planet เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมผมไม่มีนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ Arthur นะครับ เหรียญ Arthur เนี่ย ในการผลิตสิ่งของเนี่ยจำนวนเยอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับว่าว่ามันเยอะยังไงนะครับ นี่ครับ อ่ะ อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเนี้ยนี่คือนี่คือของในเกม R Planet นะครับ สิ่งของในเกม R Planet นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆยังไง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะครับ ก็นี่ครับสิ่งของของ R Planet โดยตอนนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบง่ายๆเลยก็คือ Alarm นี่นะครับ Alarm นะครับใน R Planet นะครับ cost นะครับ นี่คือค่าใช้จ่ายในการที่จะผลิตนาฬิกาปลุกเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น เอเธอร์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับมันในในนี้จะบอกขั้นตอนนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับนี่เห็นไหมครับ คือเราจะสามารถผลิตจากในนี้ได้ครับ โดยเราล็อกอินตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดซื้อของจากตรงนี้ได้เลยครับ อ่าเนี่ยครับ เราซื้อของตามนี้เลยครับเนี่ยครับ เราต้องผลิตยังไงผลิตอะไรเนี่ยครับ ซื้อเท่าไหร่นี่ครับ เราซื้อตามนี้เลยครับ ซื้อซื้อซื้อทั้งหมดครับ เนี่ยเราซื้อของให้ครบตามจำนวนนี้ครับ โอ้โหเห็นไหมครับ เยอะเยอะมากครับ เพื่อนๆ เนี่ย เยอะมากครับ เนี่ย เพื่อนๆต้องซื้อเนี่ย เจ็ดล้านหนึ่งแสนเอเธอร์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ จนครบครับ พอเมื่อครบเนี่ย มันจะมีให้เพื่อนๆผสมที่หน้าต่างตัวนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยของผมเครื่องมือไม่ครบ นะครับ มันมันมันก็เลยไม่โชว์ให้นะครับ ก็ พอเพื่อนๆได้ครบและผลิต alarm หรือนาฬิกาออกมาได้เนี่ย ถามว่าได้อะไรนะครับ ได้อะไร อ่ะ ผมจะให้ดูตารางครับ ตัวนี้เป็นตาราง เปรียบเทียบนะครับ ค่า stack นะครับ ของ ของ item แต่ละชิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆไปเป็น alarm ใช่ไหมครับ นี่ครับ alarm นะครับ ที่สีแดงตัวนี้นะครับ alarm เห็นไหมครับ alarm นะครับที่ ที่ระดับ common นะครับ โอกาสสำเร็จก็คือพอเพื่อนๆผลิตได้เนี่ย เพื่อนๆจะได้เป็นการ์ด alarm นะครับ แล้วเพื่อนๆต้องกดการ์ดออกมา มันก็จะมีนี่ครับ โอกาสได้นะครับ ก็คือโอกาสได้ common เนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้ uncommon ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้การ์ด rare เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้ epic ห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้ Legendary สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และไอตัวนี้ครับระดับตำนาน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง มันยังไงนี่นะครับ ถ้าระดับ บี บี นะครับ Common เลยเนี่ย เพื่อนๆจะได้การ์ดหนึ่งใบเนี่ย จะได้อยู่ แปดร้อย เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นาที นะครับ เอ้ย เก้าสิบเจ็ด แปด แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ต่อชั่วโมงนะครับ Uncommon เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบสองจุดห้า ต่อชั่วโมงนะครับ การ์ด rare นะครับ ห้าพันสามร้อย แปดสิบห้า นะครับ ต่อชั่วโมง Epic นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ต่อชั่วโมงนะครับ Legendary นะครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ต่อชั่วโมง และนี่ครับระดับตำนาน แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ ต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือต้องมาเสี่ยงดวงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ ถามว่าการผสมหนึ่งครั้งเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับการผสมหนึ่งครั้ง นะครับ เมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้ เมื่อ การผสมหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้ เจ็ดล้านหนึ่งแสนใช่ไหมครับหน่วยร้อยพันหมื่นแสนนะครับเจ็ดล้านหนึ่งแสนหาร ผมตีกลมๆว่า หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับเจ็ดร้อยสิบแวก นะครับ ใช้เงินในการทำเนี่ยเจ็ดร้อยสิบแวก คูณราคาแวกนะตอนนี้ประมาณ แปดบาทอ่ะแปดบาทนะครับ ห้าพันหกร้อยแปดสิบบาทเอ๊ะผมคิดผิดหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เจ็ด ล้าน เดี๋ยวนะเอาใหม่ครับเจ็ดล้านหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านเจ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับ หารหนึ่งพันหน่วยสิบร้อยพันนะครับ เท่ากับอ๋อนี่ครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เมื่อกี้ผมกดเจ็ดแสนนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ คูณ แปด นะครับนี่ครับ ยอดจริงๆครับ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับในการ จะสร้างการ์ดอารัมเนี่ยต้อง ต้องลงทุนถึง ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสุ่มนะครับ สุ่มแล้วได้ ระดับตำนานอ่ะผมให้ที่ระดับตำนานเลยก็คือ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือต่อชั่วโมง คูณยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งวันนะครับ เท่ากับ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ต่อวันนะครับ หาร หนึ่งพัน เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แวกนะครับ คูณแปด นะครับ นี่ครับรายได้ต่อวันของเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีนะครับ ได้ระดับตำนานเนี่ยเพื่อนๆจะได้รายได้ต่อวันอยู่วันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสอง บาท นะครับ อ่ะอันนี้ผมก็ ให้ดูครับว่า สำหรับ เพื่อนๆที่ชอบความเสี่ยงดวงนะครับก็เก็บเล็กเก็บน้อยจาก Alien World นะครับมาสะสมนะครับ สะสมหรือมาฝาก นะครับ staking นะครับเพื่อสะสม ไอ้นี่ครับเหรียญเอเธอร์ตัวนี้นะครับ จนครบนะครับ ซึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ มันมันมัน มันมีหลายราคานะครับ ตัวนี้เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมคอร์สเนี่ยครับ มีหลายราคาครับ มีตั้งแต่สี่หมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้านนะครับสี่แสนมีนะครับ มีหลายราคาอยู่ที่เพื่อนๆ อ่าอยากจะเก็บได้ตรงไหนนะครับเนี่ยครับ ราคามันก็จะแตกต่างนะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยการ์ดธรรมดาครับ มันก็ให้ตั้งแต่หนึ่งร้อย สามร้อย หกร้อยนะครับ ครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ต้องต้องบอกก่อนว่านะครับ เกม อ่า R Planet เนี่ยครับ เขามีจำนวนจำกัดครับ นี่ครับ เหมือนอันนี้ครับ ทองเห็นไหมครับ เขาจำกัดการ stake ได้ที่หกร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการ stake ไปแล้วสามสิบเก้านะครับ สามสิบเก้าแต่เห็นไหมครับ ที่มันสามสิบเก้าเพราะว่า cost ในการทำมันเนี่ยมันสูงมากครับยี่สิบเอ็ดล้านนี่ครับ ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นท่านอื่นเนี่ยเขาก็เลยไปไล่ครับทำเนี่ยนะครับเนี่ยห้าล้านเนี่ยครับ ทำก่อนครับ จะได้เต็มก่อนอันนี้ปืนครับสี่ล้านนะครับ นะครับเนี่ยบางอันก็ใกล้จะเต็มนะครับ แบบสามล้านอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นี่ล้านกว่านี่ก็ใกล้จะเต็มนะครับเนี่ยครับเนี่ยบางอันเต็มไปแล้วครับ เนี่ย ก็คือนี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบความท้าทายนะครับ ก็เก็บเงินครับ แล้วก็ เอามาผสมนะครับ ซึ่งจะผสมหน้านี้ก็ได้ครับ นี่คือหน้าที่จะต้องซื้อของนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเนี่ย อันนี้คือของพื้นฐานนะครับ ชิ้นละหนึ่งหมื่นเพื่อนๆซื้อไปได้เลย นะครับ ชิ้นละหนึ่งหมื่นเปิดไปดูตัวที่ผมให้ไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าใช้ กี่ชิ้นนะครับ ผลิตได้อะไร เพื่อนๆก็ซื้อไปเลยครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็เอามาที่หน้านะครับ generator นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กด นะครับ เข้ามาผสมนะครับ เป็นอะไรเป็นอะไรนะครับ ผสมออกมานะครับ หรือจะไปที่หน้าเว็บตัวนี้ ผสมจากหน้าเว็บตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตารางครับ ให้เปรียบเทียบนะครับ ค่า stack นะครับ อันนี้คือของเกม R Planet แต่พอมาของตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นค่า stack ของเกมอื่นๆนะครับ มีหลายเกมนะครับ ว่า stack แล้วได้อะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ เป็นเป็นเป็นของเกมอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ถ้าจะเดินทางสายนี้นะครับ สายเสี่ยงดวงนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็กด ถูกใจนะครับ กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ